ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
อย่ากลัวที่จะเปิด เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ ใหม่ เพียวลามูน เซรั่มสารสกัดคอมบูชา เซรั่มช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชา คอมบูชา และสารสกัดจากสมุนไพร มีวิตามินซี วิตามินอ e, ีและคอลลาเจน ใส่ใจผิวทุกวันด้วยเพียวลามูน โชว์ผิวหน้าได้ไม่ต้องปิด หอมละมุน ผิวละมุนด้วยเพียวลามูน เพียวลามูนมีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
มีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท
และล่าสุดกับรางวัล Winner of THAIFEX Anuga Taste Innovation Show 2022 พร้อมให้ลิ้มลองแล้วในร้านค้าชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ เฟอร์เมนเต้คอมบูชา รสชาติดีมีประโยชน์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำพบกันทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำทุกค่ำวันอังคารแบบนี้กับอาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อและดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์นะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาคุยกันต่อตั้งแต่ช่วงกลางวันที่เราคุยกันในรายการวิทยุNews from Home นะคะทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวก็ติดตามกันตามมาต่อกันในช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำอาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
คุยกันต่อเมื่อตอนกลางวันอาจารย์เล่าให้ฟังเกี่ยวกับภาพรวมเศรษฐกิจคราวนี้เราก็จะมาเจาะถึงจีนดีกว่านะคะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์บอกว่าโอ้โหจีนนี่ยังล็อกดาวน์เข้มข้นขณะที่คนอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นนี่แทบจะไม่ใส่หน้ากากกันแล้วเอาเข้าจริงนะอาจารย์อย่างนักท่องเที่ยวที่มาบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นชาวต่างชาติไม่มีใครใส่หน้ากากเลย คนที่ใส่หน้ากากเป็นการแบ่งแยกชัดเจนว่าใครคือคนไทยใครคือคนต่างชาติ
ใช่
<laughs> เพราะคนต่างชาติไม่ใส่คนไทยยังใส่อยู่นะคะ
เขาไม่ กลัวเขาไม่สนเลยแต่คนไทยเราเองเราก็ผมคิดว่าใส่เป็นพิธีในส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเพราะเราก็ไม่ได้ระมัดระวังผมเห็นว่าไม่มีใครเขาเดินไปวัดอุณหภูมิแล้วผมเดินไปวัดอุณหภูมิคนนี้ยังมองดูผมว่าเอ๊ะมันแปลกๆหรือไง
<laughs> ใช่เดินก็ไปกดเจลหรือว่าไปวัดอุณหภูมิว่า เดินมาทำไมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ตั้งเครื่องไว้นะอาจารย์เป็นไม้ประดับอยู่
ใช่ครับแต่ตอนนี้ไม่ได้สนใจแล้วคืออย่างเช่นรปภที่นั่งดูอยู่แต่ก่อนนี่ก็จะเข้มข้นดูนะว่าเราไปวัดอุณหภูมิหรือเปล่านี่ตอนนี้รปภเขาก็นั่งทำอย่างอื่นเขาแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะใช่ใช่
ต่างๆก็ต้องเห็นได้ว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนติด อยู่เรื่อยๆนะครับคนที่ผมรู้จักใกล้ชิดพวกเพื่อนร่วมงานนี่ก็ยังมีข่าวเรื่อยว่าเดี๋ยวก็ติดละ
อ่าใช่ใช่ใช่
นั้นมันไม่ได้ไปไหนหรอกครับด้วยเหตุผลเนี่ยผมคิดว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาถึงยังค่อนข้างที่จะเข้มข้นอยู่ในเรื่องของไอ้ Dynamic Zero COVID Policy ที่เป็นแล้วเป็นนโยบายหลักของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลย
อืมค่ะ
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าอันเนี้ยเป็นนโยบายหลักแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะมุ่งมั่นตรงนี้นี่เป็นการประเมินภาพในเชิงของ เชิงของกึ่งกึ่งการเมืองด้วยนะครับว่าอย่างนี้คือ สีจิ้นผิงเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่ ภูมิใจมากๆว่าในเรื่องของโควิดเนี่ยจีนทำได้ดีกว่าอเมริกาเยอะมาก
ค่ะ
ความว่ายังไงหมายความว่าที่อเมริกาตอนเนี้ย มีผู้เสียชีวิตเพราะโควิด-19 ไปแล้วกว่าล้านคนใช่ไหมตัวเลข
ค่ะ
นี่ แต่จีนเนี่ยยังเสียชีวิตไปเป็นแค่เป็นหมื่นเท่านั้นเองทั้งที่ประชากรของจีนเนี่ยมากกว่าของอเมริกาเนี่ยสัก5 เท่าได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับฉะนั้นสำหรับจีนเนี่ยไอ้เรื่อง Zero COVID เนี่ยเป็นนโยบายที่เขา เคร่งครัดเพราะเขาถือว่าอันนี้เป็น <clears throat> เหมือนกับ เป็นอะไรที่เขาโดดเด่นกว่าภาคฝ่ายตะวันตกมาก
เป็นผลงานใช่เป็นผลงานชิ้นโบแดง
ก็เลยมองได้ว่า สีจิ้นผิงเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยคงจะต้องดำเนินนโยบายอันนี้ต่อไป อย่างเรื่อยๆเลยอีกมิติหนึ่งก็คือเรื่องของ แล้ววัคซีนล่ะนะครับซึ่งอันเนี้ยทำให้ผมเป็นห่วงเพราะว่า
ค่ะ
ประเทศจีนเนี่ยเท่าที่ผมทราบยังไม่มีข่าวเลยนะครับว่ามีการอนุมัติวัคซีน mRNA
อ๋อใช่เขาไม่ได้สนใจ mRNA นะอาจารย์เขาทำของเขาเอง
แล้วก็ไม่มีเข้าใจว่ายังไม่มีการอนุมัติวัคซีนแม้กระทั่งviral vector หรือใช้ adenovirus อย่างเช่น AstraZeneca ก็เข้าใจว่าไม่มี ก็เลยใช้เชื้อตายอย่างเดียว
ค่ะ
ซึ่งเชื้อตายเนี่ยมันไม่เก่งเท่ากับต้องยอมรับว่าไม่เก่งเท่ากับวัคซีนประเภท
ค่ะ
viral vector หรือประเภท
mRNA
mRNA ใช่ไหมครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยการล็อกดาวน์เนี่ยคงจะต้องยิ่งเข้มข้นต่อไป
ค่ะ
เพราะว่าไวรัสอันเนี้ย <coughs> อย่าว่าแต่ เชื้อตายเลยขนาด mRNA ตอนหลังก็ยังเอาไม่ค่อยอยู่ เพราะว่ามันกลายพันธุ์เร็วมาก
ค่ะ
ครับด้วยเหตุผลสองเหตุผลเนี่ยหนึ่งคืออิงในเชิงการเมืองกับอิงในเชิงของวิทยาศาสตร์ ทำให้ผมสงสัยว่าสีจิ้นผิงเขาคงจะ เดินแบบนี้ต่อไปแหละ เพราะว่า จะทำอย่างอื่นคงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นประเด็นอย่างที่เราคุยกันตอนที่เราคุยกัน News from Home ตอนเช้าว่ามันมีตัวอย่างให้เห็น ก็อย่างเช่น
อืม
ผ่อนคลายนิดนึงนะคนจีนต่อไปนี้ จะไป ดูเหมือนก็บอกว่าจะไป ที่มาเก๊าก็จะไปได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ที่1พฤศจิกาเป็นต้นไป แต่ผมก็เล่าให้ฟังว่ามาเก๊าเพิ่งล็อกดาวน์นะ คนที่อยู่ในโรงแรมมีคนติดเชื้อนี่อยู่ประมาณเดือน วันศุกร์พับเนี่ยก็เลยบอกโอเคก็ค่อยค่อยอยู่กันในนั้นต่อไปแล้วกัน แล้วมาโผล่มาเปิดให้ออกอีกทีก็สักเดือน วะโทษวันอังคารแล้วกันโดนล็อกไป3วันเป็นต้น
ค่ะค่ะ
มันก็หนาวเหมือนกันนะถ้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วปรากฏว่าเดี๋ยว ออกไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ <coughs>
ใช่ใช่
แล้วก็ที่ประเทศจีนที่เราคุยเมื่อกี้ก็คุยถึงเรื่องกรณีของ บริษัท โรงงานของบริษัท Foxconn ใช่ไหมครับที่มีคนงานเป็น300,000กว่าคนที่เป็นโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วน
ค่ะ
แล้วก็ประกอบiPhone 14 เนี่ย ก็เพิ่งมีปัญหาต้องถูกล็อกดาวน์ไป เพราะว่ามีคนติดเชื้อแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ เพราะว่าอยู่ๆปรากฏว่าคนงานทนไม่ไหวเพราะเป็นล็อกดาวน์เขาแล้วปรากฏว่าขาดแคลนอาหารขาดแคลนเสบียง แล้วก็ล็อกดาวน์กันตั้งนานแล้วก็เกิดการแค่ก็แหกคุกออกมากัน
อืม
แล้วก็พนักงานก็กระเจิดกระเจิงหนีกันออกไปบ้างเดินกลับบ้านบ้านอยู่ห่างจาก200กิโลก็บอกจะเดินกลับบ้านก็มี นะครับมันก็เลยมีประเด็นปัญหาพวกนี้แล้วก็ อย่างที่ผมบอกก็นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของ การดูตัวเลขอย่างเป็นทางการที่เราคุยกันเรื่องของPMI Manufacturing Index นะครับดัชนีผู้จัดซื้อเนี่ย ของเดือนตุลาคมมันก็ลงมาต่ำกว่า 50 ก็คือมีการหดตัวของภาคการผลิตอีกแล้วมันสะท้อนอันนั้น นะครับแม้กระทั่งภาคบริการ non manufacturing เนี่ย ก็เดือนตุลาก็ลดลงเหลือ 48.7 ด้วย ฉะนั้นเศรษฐกิจจีนเนี่ยผมสงสัยว่ามันจะยังฟื้นแบบกระท่อนกระแท่นมาก
อืม
ก็ ถ้ามองอย่างนี้เนี่ยดีไม่ดีปีนี้ GDP จีนเนี่ยโตไม่ถึง 3% หรอก หลายๆคนก็คาดการณ์แบบนั้นทั้งที่ตั้งเป้าไว้ที่ 5.5 ประเด็นก็กลับไปว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
มันจะกระเด้งกลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับก็กลับมาเรื่องเดิมว่าถ้าอย่างนั้น กลุ่มผู้นำของจีนกลุ่มใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมากำลังฟอร์มตัวขึ้นมาหลังจากการประชุมครั้งที่ 20 ของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับ มีใครเป็นยังไงบ้างเราคุยไปครั้งที่แล้วผมขอคุยซ้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ว่ายิ่งดูเข้าไปแล้วยิ่งเห็นเลยว่าคนที่ขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ดำรงตำแหน่งพังงาดขึ้นมาดำรงตำแหน่งที่สำคัญก็คือตำแหน่งอยู่ใน Politburo Standing Committee นะครับ
อืม
Politburo Standing Committee เนี่ยคือคณะกรรมการมีอยู่7คน แล้ว7คนนี่แหละคือผู้ที่มีอำนาจเต็มในการ บริหารและปกครองประเทศจีน ย้ำนะครับนี่เป็น Politburo Standing Committee ของพรรคคอมมิวนิสต์ ของจีนนี่เป็นการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์
ค่ะ
แต่การประชุมอันนี้ต่อไปจะส่งผลให้ คนที่อยู่ใน Standing Committee Politburo Standing Committee จะมีตำแหน่งใหญ่โตในรัฐบาล
ค่ะ
แน่นอนคนที่ยังอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เป็นเลขาพรรคแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งใน Politburo Standing Committee คือสีจิ้นผิง
ค่ะ
ซึ่งสีจิ้นผิงก็จะเป็นประธานาธิบดีเป็นสมัยที่3ต่อไป หลังจากที่เป็นมาแล้ว2สมัย
อืม ซึ่งไม่รู้จะอยู่
คน
forever นะอาจารย์
คงจะอยู่ forever เพราะว่า ดูก็ต้องพูดตรงๆว่าแหกกฎที่เคยมีการตั้งเอาไว้โดยเติ้งเสี่ยวผิงมาก่อนหน้าแล้วเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเคยตั้งกฎเอาไว้ว่า เป็นประธานาธิบดีเนี่ยจะอยู่ได้ เป็นเลขาพรรคจะอยู่ได้แค่10ปี1 กับ2เนี่ย
อืม
ถ้าอายุเกิน68จะต้องปลดตัวเองออกจากตำแหน่งสำคัญสำคัญทุกตำแหน่งสีจิ้นผิง69แล้ว ฉะนั้นสีจิ้นผิงเนี่ยพูดง่ายๆคือยกเว้นให้ตัวเอง ไม่ตามกฎพวกนี้เลย แต่คนอื่นยังตามนะครับคนอื่นยังตามกฎนี้อยู่
ค่ะ
นี่
อืม
เราไล่มาว่าหลังจากต่อจากสีจิ้นผิง เบอร์2เป็นคนใหม่ เบอร์ 2ใน
ค่ะ
Politburo Standing Committee ชื่อลีเคียง
ค่ะ
นี้เนี่ยมาแทน คนเบอร์2คนปัจจุบันคือลีเคอเชียง
เฉียงค่ะลีเคอร์เฉียง
ลีเคอเชียงซึ่งนอกจากดำรงตำแหน่งเป็นเบอร์2ใน Politburo Standing Committee แล้วก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
เองใช่ค่ะอย่างนี้ลีเคอร์ก็ต้องมาเป็นนายกไหมอาจารย์โดยธรรมชาติไหมคะอาจารย์
ใช่ลีเคียงนี่ก็คือเราก็รู้แล้วแหละนี่คือว่าที่นายกที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัว เดือนมีนาคมประมาณเดือนมีนาคมปีหน้า นะครับ แต่ที่ นักวิเคราะห์เขาแปลกใจมากๆก็คือว่าลีเคอเชียงแกบอกแล้วแกจะไม่เป็นนายก แกบอกก่อนแล้วก่อนการประชุมครั้งที่20นี่แล้วล่ะ แต่นึกว่าหลายคนนึกว่าแกยังน่าจะยังอยู่เป็น Politburo Standing Committee Member อยู่ แต่ปรากฏว่าแกหลุด ไม่ได้หลุดแค่ Politburo Standing Committee นะครับ หลุดแม้กระทั่ง Politburo ซึ่งมี 25 คนก็ยังไม่อยู่ใน 25 คนเลย นะครับ นั่นคือกรณีของลีเคียง ทีนี้ คนที่ลำดับ2ลำดับ3เนี่ย ก็ เป็นคนเก่า แต่คนเก่า2คนเนี่ย ซาวเลจีเนี่ย อายุ 65 ปีแล้ว อีกคนหนึ่งคือหวังฮูนิง
อืม
ซึ่งคนเนี้ยเป็นกุนซือ ของสีจิ้นผิงอายุ 67 ก็อยู่ต่อ นะครับ แต่สังเกตว่า2คนเนี่ย65กับ67เนี่ย อีก 5 ปีข้างหน้าก็ต้องหลุดเลย จริงไหมครับ เพราะว่าอายุต้องเกิน 68 แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามกฎใหม่ของสีจิ้นผิงที่เขาขยายเวลาก็อาจจะอยู่ต่อได้สิคะอาจารย์
ไม่ได้ครับ สีจิ้นผิงขยายให้ตัวเองคนเดียวไง ไม่ได้ขยายคนอื่น ไม่ได้ขยายคนอื่นนะครับ ขยายตัวเองคนเดียว
เอาไปเป็นอย่างนั้นอีก
ใช่ครับ คราวนี้คนใหม่เข้ามาอีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อไคชีนะครับ
ว่าขยาย
คนนี้ก็ อายุ 66 ก็เป็นคนที่ทราบมาว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับสีจิ้นผิงมาเป็นเขาใช้คำว่า trusted สี loyalist ก็คือเป็นคนที่ จงรักภักดีกับสีจิ้นผิงมาก แล้วคนนี้ก็ถูกน่าจะเขาคิดว่าน่าจะได้แต่งตั้งเป็นเหมือนกับแม่บ้านของพรรค นะครับ
ค่ะ
คนต่อไปคือชื่อดิงเซียวเซียง คนนี้ก็เข้ามาใหม่เหมือนกัน คนนี้จะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดใน Politburo Standing Committee อายุ 60 ปี
อายุน้อยเห็นไหมอาจารย์บอกแล้วว่าแม้ว่าเราจะหลังเกษียณนี้เรายังมีอนาคตสดใสนะอาจารย์
ไม่เป็นไรครับ
อายุน้อยที่สุดในกลุ่มที่ดูเห็นไหมอาจารย์60เนี่ย
ครับ แต่คนนี้เคยเป็น Chief of Staff ของสี คือเป็นทสอ่ะพูดง่ายๆคือเป็นทสเลยนะครับ
อ่ะ
แล้วคนนี้ก็ไม่เคยมี ประสบการณ์
กัน
อย่าว่าแต่ประสบความปกครองประเทศเลย
อืม
ปกครอง มณฑลก็ยังไม่มีเลย คือก็อย่างที่บอกก็คือเป็นคนที่ติดตามสีจิ้นผิงมาตลอด คนนี้ก็ดูก็รู้ว่าไม่มีทางที่จะไปเป็น ประธานาธิบดีคนต่อไปได้นะครับ มันจะไม่มีทางไม่เพราะไม่มีประสบการณ์ คนสุดท้ายชื่อลีซี คนนี้อายุ 66 คนนี้ก็เป็นเพื่อน ของสีของครอบครัวของสีจิ้นผิงมาตั้งแต่เมื่อ 40 ปีที่แล้ว
อืม
ก็เป็นคนที่ใกล้ชิดอีกเหมือนกัน และคนนี้แหละจะได้รับตำแหน่งสำคัญคือตำแหน่งเทียบเท่ากับตำแหน่งปปช. ของ
ค่ะ
พรรคนะครับ แล้วก็ไอ้ตำแหน่งคนที่อยู่ในปปช.ของพรรคเนี่ยที่ผ่านมาสีเอาไปใช้เป็นการปราบคอร์รัปชันแล้วก็ปราบคู่แข่งทางการเมืองมาจนราบคาบไปแล้ว แต่คนนี้ก็อายุ 66 เหมือนกัน ฉะนั้น 66 อีก
อืม
5 ปีก็หลุด bye bye หมดเหมือนกัน ฉะนั้นใน Politburo Standing Committee ครั้งนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เห็นแล้วตกใจเลยว่า สีไม่ได้ตั้งทายาทเลย
ตัวแทนเออใช่ใช่ไม่
ไม่ได้ตั้งทายาทเลย คือดูด้วยเลยว่าสีรวบอำนาจเต็มนะครับ ที่สำคัญคือคนอื่นที่ควรจะ เป็นคนจากมุ้งอื่น นะครับที่เดิมทีเป็นตัวเต็ง ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเช่น รองนายกชื่อหูชุนหัวเนี่ยนะครับคนนี้ยกตัวอย่างคนนี้ ก็หลุด นอกจากนั้นแล้วยังหลุดตำแหน่งใน Politburo Standing Committee ด้วยหรือใน Politburo ด้วย ฉะนั้นไอ้รูปที่เราเห็นคลิปที่เราเห็น
อืม
ที่หูจินเถาถูก
ถูกเชิญออกมา
อุ้ม เลยนะครับถูกอุ้มปีกออกไปเนี่ยแล้วก็มีรูปผมให้ดูเห็นรูปฮะที่แล้วพอเดินไปก่อนจะต้องไปเนี่ยก็ยังต้องไปตบไหล่ลีเคอเชียงว่าไปแล้วนะ
ใช่
ครับ
ใช่
ก็สงสัยว่า
ดูแลตัวเองกันนะ <laughs> ดูแลตัวเองกันไป
ครับฉะนั้น ฝั่งของหูจินเถาเนี่ยฝั่งหูจินเถาคือลีเคอเชียง คือ คือหูชุนหัวเนี่ย หลุดทั้งกระบี่ใน Politburo ใน Politburo Standing Committee ไม่เหลือฝั่งอื่นเลย นะครับไม่เหลือฝั่ง
อืม
ผมคิดว่าสรุปเป็นอย่างนั้น คนที่นักลงทุนพยายามมองว่าเป็นพวก reformer หรือคนที่จะพยายามไปปฏิรูปหรือคนที่จะมองภาพเศรษฐกิจในเชิงของ สนับสนุนตลาดเสรีก็ไม่เหลือเลยฉะนั้น
อืม
ผมถึงให้ดูในสไลด์นะครับว่านักวิเคราะห์อย่างเช่นการวิเคราะห์ของ Financial Times ของอังกฤษบอกว่า no adults in the room สีจิ้นผิง catch global investor off guard ก็คือนักลงทุนเนี่ยขายหุ้นทิ้งเลยนะครับ วันนั้น
อืม
หุ้น tech ที่ฮ่องกงลงไป 10% หุ้น tech ของจีนที่ list ที่อเมริกาลงไป 14% 10 เกือบ 15% แล้วก็นักวิเคราะห์ไอ้
ค่ะ
fund manager หลายคนบอกว่าเขาคิดว่าที่จีนเนี่ยเขาไม่กล้าลงทุนแล้ว เขาไม่กล้าลงทุนแล้ว นะครับ แล้ว
เอออาจารย์เป็นไปได้ไหมที่บอกว่าจะมีการแบบทำตะกร้าเงินใหม่จะทำโดยที่ไม่ต้องพึ่งดอลลาร์อีกต่อไปมารวมกลุ่ม ใหม่เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ก็ เอาอย่างนี้แล้วกันถามดีกว่าว่าแค่แบงก์ชาติเราถามซิว่าถือหยวนเป็นทุนสำรองเท่าไหร่ผมคิดว่าแบงก์ชาติไทยไม่กล้าซื้อถือหยวนเป็นทุนสำรอง
อาจารย์มอง
เพราะว่า
ว่าต้นมัน
ประเทศจีนเขาเดี๋ยวเกิดเขาทำ capital control ขึ้นมา คือเวลาเราจะถืออะไรเป็นทุนสำรองก็ต้องให้แน่ใจว่าจะไม่ถูกการทำ capital control หรือการควบคุม การปริวัติเงินตรา นะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองปกติแล้วถ้าคุณจะถือ เงินของประเทศไหนในประเทศนั้นจะต้องมีตลาด พันธบัตรให้เราแลกไปแลกมาได้ด้วย นะครับ
ค่ะ
ตลาด derivative ด้วย ต้องมีตราสารต่างๆเพื่อประกันความเสี่ยงได้ด้วยเราต้องมีสภาพคล่องเยอะด้วยซึ่ง เงินหยวนแล้วก็ ตลาดการเงินของจีนตลาดตราสารของจีนเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์พวกนี้เลยนะครับไม่กล้าหรอกผมยืนยัน
โอ้อาจารย์นี่ คือตอนนี้ประเทศที่อยู่รอดประเทศเดียวคืออเมริกาเลยนะอาจารย์เพราะว่าพันธบัตรก็ขายดีเพราะดอกเบี้ยสูง
ใช่
ค่าเงินก็แข็งอยู่ประเทศเดียวคนอื่นเขาย่ำแย่ไปหมดตัวเองขึ้นดอกเบี้ยมา
ใช่ ใช่
อะไรต่างๆโควิดก็ขายวัคซีนได้ดียูเครนรัสเซียตีกันรัสเซียก็อ่อนแอจีนกลัวโควิดก็ปิดประเทศก็อ่อนแอยุโรปเจอปัญหาพลังงานเพราะปัญหารัสเซียยูเครนก็อ่อนแอ ตะวันออกกลางอเมริกาก็ไปผลิตพลังงาน ทะเลาะกันกับ <laughs> Middle East กับซาอุ
ครับ
ก็
ก็ลำบากนะครับ
ดูเหมือนอเมริการอดอยู่ประเทศเดียวในโลกนี้เลยนะอาจารย์
จริงๆเขาก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ ต้องพยายามขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะหักดิบเงินเฟ้อแล้วว่าถ้าแต่ว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยมากไปเนี่ยเดี๋ยวเศรษฐกิจก็ตกต่ำได้ฉะนั้นความเสี่ยงที่อเมริกาจะ
แต่เขาก็ได้รวยจากอย่างอื่นนะเปล่าได้รวยจากอย่างอื่นเยอะไปหมดแล้วนะอาจารย์
ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องดูอเมริกาอย่าลืมว่าเดี๋ยวต้องมีการเลือกตั้งอีกนะครับแล้วดูซิว่าไอ้การเลือกตั้งผลออกมาเนี่ยพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกัน จะ ผลัดกันครอง สภาบนกับสภาล่างหรือเปล่าถ้าเกิดมีความแตกแยกนี้ก็นโยบายก็เดินลำบากนะเพราะก็ทะเลาะกันอยู่ข้างในเหมือนกัน นะครับอย่างที่เราเห็นข่าวใช่ไหมที่
อืม
อเมริกาที่ล่าสุดเป็นข่าวที่ดังมากก็คือว่ามีอยู่ๆมีคนหนึ่งบ้าๆเนี่ย บุกเข้าไปในบ้านของแนนซี่พาโลซีแล้วก็ไปเอาค้อนไปทุบสามีเขาเลยนะครับเพราะว่าถูกฝ่ายขวายุ
ฮะ
ฝ่ายขวาเนี่ยไปยุฝ่ายทรัมป์เนี่ยไปยุ ให้ไปแขวนคอแนนซี่พาโลซีซะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นอเมริกาก็มีปัญหานะครับ แต่ผมจะขอเล่าสุดท้ายนิดนึงเพราะเวลาเราหมดจะหมดแล้วเนี่ย สไลด์สุดท้ายเนี่ยก็คือสีเขาก็ไปปรับเปลี่ยนไอ้military commission เหมือนกันนะครับสภากลาโหมเขาเหมือนกันแล้วก็กลายเป็นว่าเอาคนที่เขาใช้คำว่าเป็น
อืม
action men เอาคนที่เอาแม่ทัพซึ่งเคยรบเนี่ยดึงขึ้นมา ที่เคยรบเนี่ยดึงขึ้นมาคนก็หนาวหนาวว่าไต้หวันก็เลยหนาวหนาวว่าเอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าจีนยังคิดที่จะทำอะไรกับไต้หวันหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้มันจะกระทบกับประเทศเราโดยตรงแต่สรุปโดยเร็วๆนะครับผมคิดว่าอันนี้ยังไม่เกิดขึ้นหรอกแต่ว่าภายใน10ปีเนี่ยก็ไม่แน่
อืม
ภายใน 10 ปีไม่แน่ครับ
อืมค่ะอาจารย์ ไม่แน่เพราะไต้หวันก็ มั่นใจนะอเมริกาหนุนหลังเต็มที่อยู่ด้วยเหมือนกันนะอาจารย์
ผมคิดว่าไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นหรอกครับเดี๋ยววันหลังเราคุยเรื่องไต้หวันก็ได้ว่าจริงๆแล้ว
ได้ได้ได้
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
ค่ะอาจารย์ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะอาจารย์ดรศุภสายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรค่ะและนี่คือรายการช่วยคิดช่วยทำนะคะที่ถ้าคิดว่ารายการวันนี้เป็นประโยชน์นะเปิดหูเปิดตาท่านผู้ชมก็สามารถแชร์นะคะกดไลค์ให้กำลังใจกันแล้วก็กด Subscribe ถ้าเกิดว่าติดตามต้องการติดตามตอนต่อไปด้วยเดี๋ยววันศุกร์เราจะกลับมาพบกันนะคะช่วยคิดช่วยทำกับอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลวันนี้อาจารย์ศุภวุฒิและดิฉันสิริบูลลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
พร้อมรึยังคะ
พร้อมแล้วครับ ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
มีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท
และล่าสุดกับรางวัล Winner of THAIFEX Anuga Taste Innovation Show 2022 พร้อมให้ลิ้มลองแล้วในร้านค้าชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ เฟอร์เมนเต้คอมบูชา รสชาติดีมีประโยชน์
อย่ากลัวที่จะเปิด เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ ใหม่ เพียวละมูล เซรั่มสารสกัดคอมบูชา เซรั่มช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชา คอมบูชา และสารสกัดจากสมุนไพร มีวิตามินซี วิตามินอ e, และคอลลาเจน ใส่ใจผิวทุกวันด้วยเพียวละมูล โชว์ผิวหน้าได้ไม่ต้องปิด หอมละมุน ผิวละมุนด้วยเพียวละมุน เพียวละมูลมีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์